แต่ยิ่งว่าเราพอบอกเราไปของโลกของร่างนั่งมาค้าขายเลยนะ บ่มือไผคือพอกับก้มน้อง ขั้นพอเบาๆกับบ่พักกับเบิ้งบ่พักกับคือแต่ละหน้าเบิ้งมาคือเนาะ
ครับปู่
ฮะพากันเอาไปคลองอึ้งนั่งบ่ายคือมูนั่งไปเบิ้งน้ำเขา ครับอึ้งนั่งคุ้มขาอ้าวถึงเวลาเราหลักเบิกบุญได้จัดการเรื่องเรื่อง จัดการให้มันเรียบร้อยไปคือรถชอยเขา ขอให้อึ้งนั่งคุ้มผ่ากับอึ้งนั่งบ่ายคือมือฉกมือหลับมือฉกมือไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลเข้ามาเหงาเหงานะหึ่งหึ่งรวยรวย มันเป็นจังค่ะ เขาค่ะ อ่อนนิชา คำนกคุ้มขอ อ่อนว่าคือพอโค้งทุกทาง ทำสัญญาไก่กับอีพอเรียบร้อยคือเฮ็ดตรงบักครั้งมาถวายว่าขันว่า ได้คือแบบ อึงนางอ่อนเลยช้าจะเงินบ่พอว่าเงินหลัง ให้เอาลูกไปคือนะมะ เก้าท้องบ่แม่นบ่ เก้าท้องหรือหกท้องก่อน
62จ้ะปู่
เก้าท้องได้ละพอถึงนะ
จ้ะ 92 92จ้ะปู่
ปู่เห็น 92
เก้าท้องบ่
จ้ะ
อึงนางนะคะขาได้
จ้ะปู่
เห็นไปเก้าท้องเนาะ
จ้ะ
นะ เดี๋ยวจะโถกไขมันเนาะเนาะ เร็วจะโถกไขมันแข่งกันบ่มือกัน พอกาจัดให้เร็วเร็วจะลูกหลานคือเอาได้บ่เนาะโอ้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 เมื่อยเว้ย เนาะ เอาเจ้าพิจารณามาลูกนะ
จ้ะ
อันนี้นั่งมาค้าขายแหล่มาเร็วจ้ามือตะไบแหล่คือเก้าอือพอ เบิ่งดู
ครับปู่
มือหนึ่งเอารถไปแล้วพ่อให้ซื้อโอเคไหม
จ้ะปู่
เอารถไปครับเอาไปเช็คเนาะไม่เช็คสักทีตั้งแต่รถออกมา จนถึงวันนี้ใกล้จะสิ้นปีแล้วใช่ไหมเยี่ยม
ครับปู่
รถบ่เคยเช็คบนจักเถื่อรถนั่นนะค่าขาเลย แต่วันนี้พ่อให้ไปเช็คด่วนเช็คด่วนเลยนะเช็คด่วนเลย
เช็คด่วน
อย่าให้เกิดขึ้นวงแรงเด็ดขาดเด็ดขาดเข้าใจ นี่คือคำสั่ง เข้าใจเนาะอีนางรัชชาขาได้เนาะ
จ้ะปู่
เพราะว่าอีนางรัชชาขับรถไปแล้วมันจะมือโชคไหมรถคันนี้มือโชคใหญ่ด้วยจะบอกให้นะโอเคให้ไปคุยขี่คันนี้เลยวันนี้เนาะคือเขาอีนางรัชชาขาได้เด้อไปเด้อ มา
ขาเหียค่ะปู่
อันนั้นขาเลยอันนี้ขาเหี่ยมันก็จะค่อยมือขาตัวไหน
อืม ครับปู่
อีนางขาเหี้ยนเอ๋ย จงบอกเถิดว่าฉันว่า อีนางขาเหี้ยนถามอีพอมืออยู่ผู้ขามาร่ำงามบ่พองามบ่มาสั่งผู้ขาแต่งตัวงามบ่ก็พักปานนั่นละก็งามแต่ทางเถอะนั่นละผู้อื่นเขาก็บ่เอาดอก ขากระเหียนมาเรื่อง
ครับปู่
บ่เป็นท่าดอก อีนางขาเหียนถามว่าถึงมือโขกมือหลักมือโขกมือหมางว่าอีพอมาขอคารวะมารำถวายองค์ปู่ท่านก็อีนางขาเหียนพ่อก็จะให้ติ๊บให้ตับเหมือนกันนั่นแหละ หายคือกันดักกับของอีนางมาท่าขาเลยนั่นนะ ซึ่งถือว่าขาดฝันเกิดขึ้นเรื่อง
สิ่งที่บ่คาดฝันเกิดขึ้น
แม่ ว่านั่นคือรักใบว่าค่ะ แม่นั่นคือทุกสิ่งทุกอย่างมีความเสี่ยงนะ
ตัวเลขที่นางขาเหี้ยนดึงไว้แล้วมาพ้อ งูใหญ่อยู่หน้าประตูนั้นมีความหมายบ่ปู่
บ่มีความหมาย
บ่มีความหมาย
บ่มีความหมายหยังเลย
ว่าสิมีโชคมีหมานบ่แม่นติปู่
บ่เมื่อจะพอหู
แต่พ้องู
คันโขกถูกแล้วพอจะงูอะไร
<laughs> บุญใหญ่ทางหน้าเด้ปู่
แต่บุญใหญ่ก็บ่ได้ว่าบุญน้อย
เอา เอาเค็งๆให้ลูกให้หลานเด้อปู่
จักเข่งบ่เข่งแล้วก็ยังเว้าอยู่นั่น
สร้างเสยฟันคิวปู่
ก็เรียกแต่ฝันด้วยนะว่าบ่ได้เว้าเรื่องฝันผู้อื่นเด้เว้าเรื่องโทษนี่ มาถามมึงยังถอดไทย เอ๊ก็บ่ฟังบอก บ่ได้ให้เขียนหลายตัวเลยล่ะ
ครับ
ก็ยังเว้าพอเว้าเรื่องรถไปจังได้ทางเถอะไปจังได้งูไปจังได้ความฝันจังซี่ยังว่าถอด
ว่าจะว่า
ท่านหูจักกับพระกระเชื่อเราจะมาถามพ่อ
ก็สู่ปู่บอกบ่ได้ล่ะครับ
ก็เอาเรื่องรถอยู่จังไงอันไม่งูมากโชคไปนั่น
เข้าบ้าน
เขาบ้านมันหมานไปก็แล้วแต่ตัวหมานงูมันไปส่วนงูเนาะ ทั้งคือก็แล้วแต่ถือฝันตัว อยากฝันก็ฝันทำไมเนาะ
<laughs> ครับปู่
มาถามพ่อคือไงเนาะเพราะว่าเรื่องรถเนาะเพราะว่าเรื่องการเรื่องงานเป็นจริงเป็นจังได้เรื่องแบบ
ครับ ครับปู่
บ่มันหลอกหลอกแรกๆได้เรื่อง เอาเรื่องเอารถไปเชือกนะว่ะ
ครับ
รถปางตายมันกะว่า อันนี้ของอื่นนางขาเงื่อนถามว่าจะมือเข้ามือร่างมือเข้ามือหมันมือเป็นยังถือว่ามือถึงมือน้ำกันดูนะขั้นบ่หูหนวกนะ แม่งบ่ กูคือบ่มักเออ กูคือบ่เอาจักใบว่า คือตัดถึงใจเดียวนี่ล่ะมักบ่มักกูก็คือเอาว่าท่านคือว่าอันนี้นั่นคือยังไปจัด แล้วไปเชื่ออะไรความฝันท่านคือ ขั้นด้วยด้วยจะดูด้วยละ บ่ได้มานั่งเผาพ่อดอก
<laughs>
อักแน่เนาะ
ครับปู่
อันนี้ของผู้ใดคือแหล่ท่าน
ของหัวหยองนี่ล่ะปู่
อีบักหัวหนองมานะมูมาช้าอยู่กับไม่มานะพ่อนะไปงั้นเขาลองเพิ่งเสียงบอดีจะขอถามหน่อยเมื่อยามคิด ไปมึง เข้าชาเข้าชาพอวางนั่นคือ
ปู่ติไปปิดไมค์ปู่
มาพื้นเราแล้วใครเนาะ ร้องบ่วนมันถือคนอดสาฟัง ใจใจฟังเกือบตายว่า
เอาก็อยาก ร้องให้ปู่ฟังนะจ้า
จะร้องให้ฟังดูละผู้ฟังมันบ่อยากฟัง มันบ่ว่าคืออีนั่งนั่งร้องนะ
นั่งไหนปู่
มักปัทมาว่าได้ตื่น
เออครับผม
ฮ้อนเสียงก็เป็นเมื่อยามคิด ผู้นี้ เป็นน้อง ฮ้อนเสียงก็เป็นด้วยมึงอ่ะ คักไงเนาะอีนั่งบักหัวหงอง อยากถือว่าเลยขอถาม
จ้า อยากถือต้นนะปู
อยากถือคือมันมาเอาอยากถือขั้นอยากถือ พ่อแข็งมาร่ำหัวเรื่องเอาวะ
จ้า
ใช้คือร่ำวงนะ
จ้า
เป็นฮอนหายเบิ้งนะฮอนผู้เดียวนะ
ฮอนผู้เดียวบ่ปู่
จัดได้วะจัดได้วะ
จัดได้จ้า
ขั้นจัดได้พ่อหายเลย
จ้า
หูจักว่าพ่อให้จักบาทให้ตืบคือให้ตืบอีบักหัวหงองเต้นให้เบิ้งมือแรกโอเคว่าบ่คือ
ครับปู่
ให้ตืบไป24
จ้า
บาท
24 บาท
24 บาท
เท่าที่นะหูจักว่าเท่าที่นะ
จ้า
รู้จักอยู่ปู่
จำไว้บาท
จ้า
จะไม่ได้โชว์ได้ใครจะมาถามเรื่องฝันน่ะ คือบักหัวงองเท่าที่
สาธุจ้าปู่
อัน
24นะปู่นะ
ของเอื้อยนี่ของแม่
อันนี้ของใคร
นิพาพรของนิพาพรจ้า
อีนางนี้พระพรเอวใหญ่เกินไป
อ่ะ
เกิดคลิป
สองสี่
เกิดคลิปบางหันบาทนี่เก่าคลิปพอผ่านบ่เก่าคลิปบ่ผ่าน ไม่ผ่านเลย เออมันบ่ได้ไม่ลืม
ครับปู่
วัดไปวัดมามันคือไรพวกมั้ยเอวเก้าคลิปพุ่นน่ะลืม
ครับ
โชคือไรกับลดลงจากเกิดคลิปเด้ออันนี้ก็ยังมาเพิ่มขึ้นทุกวันหนึ่งมา มันว่ากบบ่งามเลยนางเลยพาพ่อไปรูปหุ่นใหม่เด้อ
จ้า
เก้าคลิปบ่ได้เก้าคลิปบ่ได้ เกิดคลิปพอเก่าได้บ่พอบ่ได้อีกลืมเกิดคลิปพอเก่าก็บ่ได้
70ทอเก่าก็บ่ได้
เขาบ่ให้เขาบ่ให้ เขาไม่ให้เลยเกิดคลิปเก้าคลิปไม่ได้เลย หูจักว่าให้คือให้เขาได้
ให้เท่าใดครับปู่
ให้เด็กเด็กเด็กน้อยอายุ 19 ปีนั่นน่ะ
ให้เด็กเด็กเด็กน้อย
ให้19 ปีเขากันให้
ให้ 10
เท่าเขาบ่ให้
โอ้
ให้18 19ได้เลยลืมได้เลย 18 19
คัน 18 19ได้เลย
คือบักหัวงอง
จ้า
อย่าลืมพันธะเด้อเต็งเด้อมือเรื่อง
จ้า
มักเล็กหน่อยว่าแม่นบอก มักกระจัดตัวแม่นบอก ผู้นี้คือมักผู้เฒ่าเนาะเขาก็มัก18 19 18 19ทั้งตัว
คน จ้า จ้า แม่ 19
แม่นบอก
28
ค่ะ
จ้า
อันนี้ของใคร
ของหนูจ้าปู่
ของอีนั่งก็ได้
จ้
อีนักกระต่ายตั้งใจร้องเพลงให้พ่อฟังแล้วพ่อขอเต๊กหน่อยได้ อีนักกระต่ายใครก็อีนักบักหัวหงองอยู่นะ เอาก็คืออีนักกระต่าย พ่อกระแข็งมาเต้นคือกันนะ
มาอยู่ปู่
ใส่ชุดขาวระบงน่ะ
จ้า
ได้เนาะ
ได้คือเก่าล่ะปู่
ได้แล้วพ่อให้ติ๊บคือกันของอีบักหัวหงองได้เท่าคือ ช่วยของอีนักกระต่ายได้เท่าเก้าเท่าเก้า
จ้าปู่สาธุ
เท่าเก้า ได้เท่าเก้าแล้วลูกเด้อ
จ้าให้ลูกได้แหน่เด้อปู่เด้
ผู้นึงได้เท่าคือผู้นึงได้เท่าเก้าโอเคป่ะ
อ จ้า จ้าปู่
เนาะห้ามเถียงกันเด้อ
จ้า
ห้ามว่าพอรับเอียงเด้ออีนางบักหัวหงอง เข้าใจโอเคเนาะ
มื้อแลงบ่ปู่ให้ลูกมา
ให้มาเมื่อเรงเตรียมชุดนางรำมาเลยชุดขาวรำวงไงคือให้ใช้ขาวรำวงในเมื่อแรงว่าให้ใช้เป็นระเบียบเรียบร้อยดอกคือข้างเบิ้ง
จ้า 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 จ้า
เบิ้งหยังใช้ชุดขาวรำวงเลยเมื่อแรง
ให้ลูก ให้ปู่สุขใจให้ลูกได้แหน่เด้อปู่เด้
แค่ขายเงินขายหักบักเสือเอาเลยของเงานวลเมื่อแรงนวล
อ จ้า
ครับปู่
จ้าปู่จ้าสาธุ
เข้าใจโอเค อย่าว่างหกนะ
อืม
หลายบัด
อันนี้ของอีนางละอองดาวชูผีน่ะ ขอโชค ขอราบขอพึ่งพาบารมีอีพ่อตาน้อยปูตาปูเขียวปะเขาช่วยอีนางแตงโมเลยว่าค่ะ
แม่บ่แตงโม เขียน คัก
เฮ็ดจังไดพอผู้ขา ป้อนว่าเป็นน้ำมูก็ถือว่าให้ตื้อให้ตับลูกบอกว่าค่ะในเมื่อ จริงจังและจริงใจกับงานเนาะของอีนางแตงโมเดี๋ยวพ่อจะช่วยแม่นว่าเต็มว่าร่ำพ่อก็ให้ตื้อปั๊มเขาดูดอกได้หรือดอกจัก19 บาทนั่นนะ ให้น้อยก็เขาก็บ่เป็นหยังดอกเนาะ
จ้าปู่
19 บาทก็เอาโลดพ่อได้เปิดต่อขึ้นต่อห้องเด้ออีนางแตงโมเด้อ
จ้า จ้าปู่
ได้จากได้ท่อเขาเป็นนางรำ
จ้าปู่
อันนี้จะของก็แค่คือกล่องแรงหนาแรงหนังที่เก่าก็เอาหันคอหมอ ได้ประท้วงพอนะ
จ้าปู่
อันนี้ของผู้ใดเขียวนุ่ม
แอปเปิ้ล
ของอีนางแอปเปิ้ลพ่อว่าไงอีนางแอปเปิ้ล
แม่อยากมาหาพ่อปู่อยู่เด้อปู่เด้อ
อยากมาหาอีพ่อใจจะขาดอีพ่ออยากมาจริงๆนะอีนางแอปเปิ้ลพ่อจะฝาก ไปกับอีนางปัทมาวาไรตี้เข้าใจไหมลูก
จ้าพ่อ
จำไว้เด้อลูกเด้อพ่อก็คือให้ติ้วให้ตับน้ำกันนั่นแหละลูกร้าน เรื่องทางบุญน้ำกันคือฝากติ้ว กับอีนางปัทมาวาไรตี้จะ19 บาทคือเก่า
จ้าพ่อ
19 บาทสำหรับบ่ได้รับน้ำเขาก็เอา19พวกร่ำก็เอาเท่าชื่อเท่าเก่าไปข้างหลังเนาะ
จ้า
ถูกมันดำด้วยเด้อลูกเด้อ เดี๋ยวพ่อคือฝากไปให้ ของใคร อันนี้นางปัทมาวาไรตี้ว่าไงพ่อหนูก็เป็นนางรำนะหนูน่ะ หนูปาดนะพ่อ จะให้ลูกหรือไม่ให้ถ้าไม่ให้ลูกจะงอนนะคุณนี่ถึงงอนว่าทางเรื่อง
ครับปู่
โอ้ยเอาอีกแล้ว มาเอวมาอ่อนอือพอเรื่องหนูว่าค่ะคือกำไรพอเงื่อนเหมือนเราเรื่องพอว่าค่ะ
หมดอีหลีล่ะพ่อ
ขายปลาทูกับขายบ่ได้พอว่าค่ะคือกำไรปลาทูกับเสียเน่าแล้วว่าค่ะ ขอขึ้นขอห้อนได้ผลงานพอว่าค่ะพ่อแรงมากว่าคือเก่าพ่อแรงมากคือบุญน้ำเพิงว่าค่ะ อือนางปัทมาขอมาพ่อจัดให้ ให้คือมูนั่นน่ะเด้อ
จ้าพ่อ
ว่าให้แตกต่างจากหมูเขาคือว่าน้ำเอียงนะ ให้อือนางปัทมาเด้อชิบเก่าคือกัน
จ้าพ่อ
ทำใจเด้อเด้อ
19 คือกัน
สาธุพ่อสาธุ
ให้ทำใจ19ก็เอานะลูกนะเพราะว่าลูกหลานมันหลายคน
จ้าพ่อ
คือได้ทำใจคือได้ทำใจปู่19
มันต้องแบ่งปัน ว่าบ่ได้ทออื้อนั่งหัวหงองนะหมาย มันคนละหมองมาอืม
ครับปู่
มันก็คนละหมอง อือนั่งบอกหัวหงองมันก็อยู่แถวหนาแล้วมันก็ต้องเอาเท่าคือค่ะตัว
อยู่แถวหน้า ครับปู่
อันนี้อยู่แถวข้างหลังก็คือเอาชิบเก้าค่ะตัวแม่บอก
ครับ
แจกไปแจกมามันก็เหลือชิบเก้าคือจังไหนได้แม่บอก
จ้าปู่
จงพินิจพิจารณานะลูกนะ
พ่อเมื่อคืนนี่ลูกฝันไหมพ่อ
นั่นฝันอีกแล้วเห็นบ่หวังว่าจะฝันจะฝันจะฝัน
บ่อันลูกถามพ่อว่าฝันว่าได้ซอยจระเข้อั่นไปน้ำน้ำไหมพ่อแบบถือเขากักไว้นะ
ก็แล้วเคยไปน้ำน้ำมันไปเกิดน้ำมันไปนึง ถามว่ามันถือออกบ่หูจักบ่ค่ะเดี๋ยวนี้คือ
บ่เขากันไว้นะก็เลยไปเคลียร์ออกให้เพิ่นลงน้ำได้ไหมพ่อ
เขากันไว้
เขากันนั่นนะมันบ่ออก
ลูกก็เลยไปเคลียร์อันเนี้ยเพิ่นกันออกให้เพิ่นเลยลงน้ำได้ไหมพ่อ
ลงน้ำไปก็เรียกสูญหายไปเลยบ้าน สูญหายก็บอก แล้วกลายเป็นหนึ่งเกิด มาขักมันเนี่ยคือนักปัดคำมากกระดาษเนาะ
สาธุพ่อสาธุ
จังไรจะมาฝันคือ ฝันว่าบอกใครเรื่องฝันคือแก่คือแก่
ฝันขี้แตกขี้แตน
ฝันว่าบอกคนเนาะ ลงน้ำไปมันก็สูญหายตัว
ครับปู่
มันก็กลายเป็นหนึ่งตัว
สูญหายกลายเป็นหนึ่ง
พอคือเกิดความฝันใหม่คือว่า แม่มากระโดดเลยคือมือตะวันเกิดให้คนคือนะ
ครับปู่
ขั้นเกิดมันถือมัดบ้านมัดเมือง
โอ้วาจาปู่ศักดิ์สิทธิ์คือหยังนี่
แม่ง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 
ครับปู่
อันนี้ของผู้ใด
ของลูกครับพ่อ
เขามาแค่หลามาช่วยงานเด้อวันคือเก่านะ
ครับพ่อ
ทำหน้าที่เหมือนเดิมเข้าใจไหม
ครับ
องค์ปู่ใหญ่องค์ปู่แก่องค์ปู่เฒ่าจะลงนะขององค์ปู่อนันตนาคราช
ครับ
ใช้บุญแห่งองค์ปู่ชื่อปะขาวเด้อเด้อ
ครับพ่อ
ได้มาช่วยกันได้มาดูแล มาปกปักรักษา สิ่งแวดล้อมผมจักว่าสิ่งแวดล้อมห้างแค่ก็เป็นพืชเด้อ
ครับปู่
เพราะฉะนั้นได้มาดูแลช่วยกันเนาะ
ครับ
บักไทยราว่าพ่อ จะทำไง พ่อจะพิจารณาว่าไงว่ามา ลูกทุนหมดแล้วนะเนี่ยหมดแล้วไม่มีอะไรแล้วนะพ่อนะพ่อจะให้ก็ให้ไม่ให้ก็จะซื้อเหมือนเดิมนั่นแหละว่าแต่ว่า ให้คือเก่าว่าให้จังไรลูกหลาน บอกใช่เราเป็นผู้ขับรถมามันวะ
ครับ
ขั้นพอบ่ให้กับบ่มือเงินเติมน้ำมูกน้ำมันนะลูกเนาะ
ครับ
เอาก็คือขั้นบ่คอยวันที่เก่าก็ถือว่ามือเงินมาจัดงานเนาะลูกเนาะ บักแค่เราเอาไปสักเท่าชื่อบาทก็เป็นยังไงลูก
ครับพ่อ
24คือกัน
เอาเท่าคือค่ะเนอะ
เก้าสี่เป็นที่30บ่ปู่
ครับ
เอาไปเท่าคือมันคือเป็นจังไรสามคือก็คือมันคือกันดูว่ะ แต่ว่าก็กระถามแปลก เท่าคือมันคือกันกับสามคือว่าหันว่าพอว่าทำมันคือจังไรเลขสามคือกับสองคือมันคือกันดูว่ะ
ไปแบบ30ตายใช่
อ่ะวันนี้บ่ฟันธงเลยเหรอ
พ่อเมื่อวานผมไปเอาลอตเตอรี่ที่วัดเป็นไงครับ
ได้แล้ว
มีความหมายไหมครับ
แต่มีความหมายนะคือเขาก็ได้เงิน มันเป็นอย่างคือบ่มีความหมายเนาะ แค่ชื่อเขาเราจะมือเขาได้เงินหมดดิ
ครับ
มันไม่มีความหมาย ไม่ได้ถามอย่างนั้นอีกพ่อถามว่าตัวเลขที่ลูกดื่มน่ะมันถูกหรือยังถูกแล้ว
ครับสาธุครับ
มันมีรางวัลนะลูกนะ
สาธุครับพ่อ
ได้อยู่ลูกได้อยู่อีพ่อว่าให้ตกใจแล้วถอกว่าค่ะ อันนี้ของใคร
ยิ้มครับปู่
ฮะ
ยิ้มคารวะปู่ครับ
เรื่องว่าเนี่ย
ครับ
เรื่อง
ครับ
คือเขียนให้มันถือว่าเลยขอถามเลยนะ
ลูกเขียนก็ได้ถูกติปู่
ยืมแค่ถือแล้วว่าเบาเลยคือ ยืมแค่ถือแล้วนะ
ครับให้เขียน FC เพิ่นถูกเด้อปู่เด้อ
เขียนเลยจะเขียนให้คือเขียนเลย
เขียน FC
เขียนเลขล่ะปู่
คือ เขียนเลยให้เขาว่ากัน
ครับปู่
ให้มันได้บ้างให้ยืมไปห้องแห้งๆบ้าง
ครับ สิได้ฮ้องญ้อนตัวใดน้อ
คือได้ห้องแห้งแน่นอนนะยืมมึง ถามว่ายืมถึงมือโขกมือราบมือโขกมือหมานบ่พอขั้นบ่มือพวกขาบ่อัดต่อไปว่าทาง คู่อีกแล้วนั่นว่า คือเข้าอัดแล้วนะเพราะว่าทางเข้าทายภาพให้คนเบิ่งแล้วนะว่า แข้งผู้ใดก็ว่าให้จะยืมผู้ใดก็ว่าให้จะยืมเบอร์ น้ำยืมต่างกล่องคือเฮ็ดดายืมเบอร์ว่ายืมเบาดูว่าค่ะ ยืมก็น้อยใจเป็นอยู่เด้อ แล้วก็ว่ายืมจะมาเบาดูหลายเด็กบ่ออกจากคือว่าค่ะ ยืมก็น้อยเป็นเด้อน้อยใจนะยืมมานะว่าค่ะ ข้างบ่เขาวันนี้เข้าแล้วล่ะอีพ่อเข้าทายให้คนเบิ่งเลยว่าหัวจะเข้าแล้วยืมเข้าบ่ได้ยืม
ครับปู่
มันคือออกคือเหมือนยืมโตยืมเขียนนั่นน่ะอันเครื่องหัวมันน่ะ
มันสิ อันเทิงๆหัวๆแม่นบ่ปู่
69นั่นน่ะ ว่าไปก็คือ พ่อคือว่า6 กับ 9 6 กับ 9มันตัวเดียวกันไหมเอิม
ครับปู่
ว่าคือยังพิจารณาเบิ่งเดียวมา แต่เลข6กับเลข9มันตัวเดียวกันคือว่าโอ้คือเดียวนี่
ครับ
ว่ามันเรื่องอื่นนะ เลข6กับเลข9ถามว่าตัวเดียวกันใช่เพียงแต่ว่า หารังเถื่อ หารังเถื่อนะ
ครับ
มันชื่อค้านขึ้นเทิงมันเอาหัวลงใต้นะ หารังเถื่อมันบอกคือค้านมันขยายมันเอาหัวขึ้นเทิงไปก็คือเรื่อง
ครับปู่
ไป
มันก็เลยเป็นก็คือเรื่องอื่นบ่า คือพ่อเลยว่าท้องเก่ากับท้องหกน่ะมาเรื่อง
ครับ
มันก็เลยเป็นอวยหัวอวยหางกับเขียนให้มันถือแล้วแต่ว่ามันเขียนถือแล้วหรอวะ เนาะอายืมโคกมันรำบ่ไหวเด้อเอาแล้วเขาอยากได้
ครับปู่
คันว่าอยากได้ก็เขียนให้เจ้าคนนั่นนะ อันนี้ของใคร
เอา
ของอีนางนางน้อยบ่ อีนางนางน้อยกลอยแก่นถามว่าอีพ่อที่ให้คือเรียกน้ำมูเท่าเด็ดขาดถามคือว่าได้เรียกบ่ออก คือว่าได้อีนางนางน้อย นั่งเผาอึ้งนะ ถามว่าขั้นให้เผาอีพ่อคือให้ตื้อบ่ว่าทาง ก็ได้หนึ่งตัวตื้อเป็นยังคือบ่ได้อีนางนางน้อยเนาะ มืออื้อจะเอามืออื้อจะเอามือแรกใช้ชุดเท้าแล้วโมหายเบิ่งแล้ว แบบตื้อนะพ่อจะเกิดตื้อมือแรกอีนางปัทมามาบอก
มาจ้ะพ่อ
ใช้เท้าระบงมานะ เอาจังคือผู้ใดมาเต็งเท้าระบงจะแจกเลยแจกเลยแจกติ๊บ90 90แจกติ๊บ90ไปยืม
ครับปู่
พ่อคือถ้าปอดแจก90แจก90ปูตาเป็นคนแจกเอง
คู่ฝ่ายขาดอีหลีติปู่มื้อนี้
แน่นอนดึงแน่นอน
จ้ะ
90ก็ยังว่า โถกันแค่ยังถ้านั่นคือว่าบ่ออกผู้ใดว่า90พ่อแจกติ๊บเนาะ
90
อันนี้ของปูตาเลยจ้ะ90มา
ครับปู่
บ้าไม่ของปูเลย
ของปู่ตาแม่นบ่ครับ
ปูตา
เข้าใจโอเค อันนี้เอฟพีเหรอนายวิรัตคือคำรางสะสมมูลค่า1,000 บาท อาหารมือขบมือรักมือขบมือไม้อายุวันนะถูกขาพระหึงหึงรวยรวยนะลูกนะยังไม่เปิดทางเลยเดี๋ยวค่อยปิดท้ายรายการ เอาไปนับก็ได้ไปนับไปนับไปเอาไปนับรอ
ปูจ้ายังไม่หมด
รู้แล้วแต่ว่านับรอไง
มันมีอีกหยอดกระปุกอีกอยู่จ้าปู
มาหยอดมาหยอดเดี๋ยวอย่าเพิ่งหยอดก่อน อันนี้หยอดเอาอะไรมาหยอดนะดูก่อน หยอดกระปุก ติดเลย 1 2 3 4.